สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเป๋าเป้ย Channel นะคะวันนี้เป๋าเป้ยก็อยู่ที่เซ็นทรัลเมกะบางนานะคะตอนนี้เป๋าเป้ยก็มาทานอาหารเนาะตอนนี้ก็รอ ได้ไหมป๊าป๊า
ฮะ
ตอนนี้ก็รออาหาร
ใช่แล้ว
เป้ยก็จะไป เล่นรถไฟ ค่ะอยู่ในเซ็นทรัลเนาะไม่ใช่รถไฟจริงนะคะรถไฟของเล่นเดี๋ยวเป๋าไปถ่ายให้ดูบนรถไฟนะคะ ตอนนี้จะ ขอ เป๋าเป้ยขอตัวไปรอ กินอาหารก่อนนะคะบ๊ายบายไม่ใช่ โอเคนะคะเดี๋ยวเป๋าเป้ยขอไปทานอาหารก่อนตอนนี้รออาหารมานะคะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะตอนอยู่บนรถไฟ
เรามาฟังเสียงกันครับ ฟังเสียงหน่อย
ขอได้ยินเสียงความกรอบหน่อยค่ะ
ฟังเสียงตอน ความกรอบหน่อย
ไม่กรอบแล้วค่ะ
ไม่กรอบแล้วก็
เลี้ยงต่อ
อื้อหือสุดยอดมากเลย
ตอนนี้เป่าเป้ยก็ อาหารมาแล้วเนาะอันนี้เป่าเป้ยสั่งไปชุดเด็กอันนี้ก็ของเป่าเป้ยอันนี้ก็ของเป่าเป้ยอันนี้ก็ของเป่าเป้ยค่ะ
อันนี้ป้าป๋าค่ะพาคุณแม่มาหาหมอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้เป่าเป้ยก็กินกันเลย
อือหือ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> พูดออกมาอร่อยดิ
อร่อย อันนี้แต่เป่าเป้ยก็กินพรุ่งนี้ด้วยเนาะ
อือหือ โอ้ ระวังระวังค่ะ
มามิค่ะตอนนี้เรากินร้านอะไรกันอยู่คะ
กินอยู่ที่ยาโยอิค่ะ
กินอยู่ที่ คาคิยาโยกินะคะอร่อยมากเลยอันนี้ทุกคนสามารถมากินได้นะคะอันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเมกะบางนานะคะ ที่กรุงเทพนะคะ
โอเค
ตอนนี้ต่อไปขอตัวไปกินก่อนนะคะแต่เราไปเจอกันบน
บนรถไฟ
รถไฟของเล่นนะคะ
ตู้เล็กๆก็พอค่ะลูก
นี่ไฮรัมูน
เป่าเป้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยนอนง่ายๆเนี่ย เป่าเป้ย เนี่ย เดี๋ยวให้ป๊าป๊าทำก่อนดิลูกเป่าเป้ย
อ๋อไหนเซเลอร์มูนเหรอ
ให้ป๊าป๊าทำดิคะ
เฮ้ย
จะได้ไหม
ว้า อ๋อต้องให้มันลงก่อนค่อยงับดีกว่า
เป่าเป้ยเป่าเป้ยคอยคอยดูป๊าป๊าเอาตัวนี้นี่เอาตัวนี้ตูดโด่งๆเนี่ย
เนี่ย
นี่นี่นี่ตูดโด่งๆเนี่ย ลงไปอีกเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยมันไม่ให้ย้อนกลับเหรออ๋อได้
ที่ขาที่ชี้อ่ะ เออนั่นแหละ
ไว้ตู้โยกเสีย
กดแรงๆปั๊มลงเลย โอ้ย
เราเปลี่ยนตู้ดีกว่าไหม
อ่ะเปลี่ยนตู้ค่ะ แต่มันน่าจะง่ายนะอันเนี้ย
อ่าหนูอยากได้อันเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เจรมูล เขียนมัวเถือะพระ
ไม่น่าจะได้อะ ปั๊มลงลง เฮ้ยเป่าเป้ย เป่าเป้ย
ได้แล้วจ้า ตัว
เป่าเป้ยดีใจดิโอ้ย ป๊าป๊าเก่งจังเลย เอาเซรั่มมุ้ยเอาอีกตัวหนึ่งเพื่อจะได้
ได้ต่อมานี่แล้วไหน
เป่าเป้ยอย่าเพิ่งรีบสิลูก โอ้ยเก่งจังเลยป๊าป๊า
อุ้ย หลุดอีกแล้ว
อุ้ยเอาตัวใหญ่ๆหน่อยพี่เจนเอาเอาตัวนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยยอดเดี๋ยวค่อยยอดเดี๋ยวค่อยยอด เอาอื่น อ่าเดี๋ยวไม่ยอด
อยากได้ตัวนี้อ่ะ เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ย มันใหญ่ไปลูก
ใหญ่มันหนัก
มันใหญ่มันหนัก
และขาขี้ผมขี้ไม่ขึ้น
เป่าเป้ยเป่าเป้ยมามีอยาก ได้อันเนี้ย ป๊าเก่งมาก
เฮ้ยเขาหยอดกี่เหรียญวะ
เอาอันเล็กก็พอป๊าป๊าอันใหญ่ไม่น่าจะได้หรอกเนี่ยเอาตัวนี้เนี่ย
นะ
อ่ะอยากได้ตัวนี้ โอ้ยมันคีบยากเพราะลูกมันเล็ก
ไหนดูดิ
แต่มันก็น่าจะได้นะ
เอาตัวไหน
สีชมพูอ่ะ เนี่ยสีชมพูเนี่ย ไกลไป แต่นี่ป๊าเป้ยจะหยอดอันนี้
ไปล้าง เอาไหน
ปั๊มลงมาอย่าพึ่งที่เป่าเป้ย เฮ้ยเป่าเป้ยป๊าป๊าทางอ้าว
มันมันละมืออะ มันละมันละ
เอาใกล้ๆดิป๊าเอาใกล้ๆอ่ะไกลๆมันมันไอ้นี่ไป เฮ้ยป๊าจะได้ไหม หรือจะเอาใกล้ๆอีกอ่ะ
ชอบละ มันชอบละ เอาไหนเนี่ยเหรอ
มามีว่าเอาอันเนู้นดีกว่าที่ที่คีบได้อ่ะ อันนี้มันเหมือนจะปล่อยไวอ่ะ
อันนี้ใกล้
เออเอาใกล้ๆเนี่ยเป๋าเป้ยเป้ยนั่งลง เป๋าเป้ย เออ
ๆมันต้องเกี่ยวเข้ารู
หมดยังหมดเหรียญยัง โอ้
ถ้ามันเกี่ยวเข้ารูมันจะได้พอดี นี่ไง
อะไรนะหมดยัง
นี่เหรอ
ไม่เอาหรอกนะคะ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนตู้เลย เฮ้ยจะได้ปะวะเฮ้ย
ได้ไหมหนึ่งตัวแล้วจ้า
เป่าเป้ยดีใจดิเป่าเป้ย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 
ต่อไปก็จะพาไปซื้อ
ไปนู่นอ่ะไปเลย วันนี้ free day หนึ่งวัน อันนี้คืออะไรคะ
นู่นกระดานน่ะกระดานดำว่าตรงนู้นน่ะ
ไม่ใช่ดูดิ อันนี้คืออะไรป๊าป๊า อันนี้คือชุดผ้าระบายสี
สร้างอะไร
อ่ะไปเดินดูทั่วๆก่อนค่อยกลับมาเอาค่ะลูก นี่นี่เข้ามานี่ค่ะ อ่าเดินชมทั่วๆก่อนค่ะ มีอะไรมั่ง
อันนี้น่าจะเป็นตัวปากกาบอกว่า
โซนปากกา
ตัวปากกาเมจิก
อ่ะไปทางนู้นไปทางนู้น
อันนี้ทั้งหมดเลย ปากกาเมจิก
ไปเดินดูที่มีอะไรมั่งคะ อ่ะ คืออะไรอ่ะ กบเหล่าดินสอ
อ๋อ
ใช่ปะ
ค่ะน่าจะ
หนูอยากได้อะไรหนูหยิบเลยค่ะไหนเดี๋ยวหาตะกร้าก่อนมีตะกร้าบ้างป๊าไปดูตะกร้าให้ลูกหน่อย เอากบเหล่าไหมคะ มันเป็นซิกเล็กๆเอานี้ดีกว่าแบบเป้ยเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยเห็นปะ
มาลูก
เอ้ยหรือจะเอาอันนี้เล็กๆแต่อันนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เนี่ย
อันนี้ดีกว่า
อันนี้คืออะไรคะริบบิ้นไม่เอาค่ะ
เอาไปทำสลามได้
ว้าย อันนี้มันกาวติดงานค่ะลูกไม่เอาทำสลามหรอกค่ะมันแพง ต้องเอากาวไปดูกระดานนี่ที่จะเอาอะ สมุดเอาไหมอะ
เอาแบบไม่ชอบ
เอารูปแมวดีกว่าเพราะบ้านเราเลี้ยงแมว ไปไหนคะ กระเป๋าดินสอ กระเป๋าดินสอบ้านเรามีเยอะแล้ว
ดูไปดูมาก็เปิดเหมือนกันนะเนี่ย
อือหื ทนเหมือนกันนะเนี่ย ไปเอากระดานไป ไหนละป๊าป๊า ไปดูกระดานค่ะ นี่ เป๋าเป้ยมานี่หน่อย ความสุขของเด็กๆอันนี้ปากกาเหรอ หม่ามีก็ชอบมากเลย คืออะไรคะนี่คือปากกา
ปากกา
ไม่เอาหรอกหนูมานี่มาเป๋าเป้ยมานี่ นี่คืออะไร ไม่เอาค่ะอย่าอย่าแตะ มา
เป๋าเป้ยสงสัยมากเลย
เป๋าเป้ย อันนี้มันคือเดี๋ยวนะคะ
มันคือ
มันคือกระเป๋าดินสอ เอาป่ะ
เอาค่ะ
ถ้าเอาต้องเอานี้เก็บนะเนี่ยสองอย่างเนี้ย
อะไรอะคะอันนี้
เนี่ยไร้สาระ
ค่ะงั้นเอาอันนี้
เอาไปเดินไปเก็บที่เดิม
ค่ะงั้น ตามแบบไปมาได้เลยค่ะ
อันนี้จ้า เป๋าเป้ยเดี๋ยวค่ะ ระหว่างอันนี้ ระหว่างอันนี้ถือ ระหว่างอันนี้กับอันนี้อันไหนทนกว่ากันเนี่ย
อืม อันนี้น่ารัก ป๊าเป้
เอานานน่ารักก็ได้อะแล้วเพื่อนจะแย่งไหม
ไม่แย่งค่ะ
ไหนดูดิ เอานี้นะ
ค่ะ
อ่ะไป
อันนี้แบบไม่สงสัยมากเลยค่ะนี่คืออะไร
ป้าไปไหนอะ คือกระเป๋าค่ะไม่เอาค่ะ
ป๊าเป้มา
ป้าไปไหน
ไม่รู้ค่ะ คืออะไร
หนูจะเอาไหนเอาปูเหรอคะ
อันนี้ก็คือ
แป๊บนึงแบบนี้ขอดูก่อน โอเคเอาปูก็ได้ คิดเงิน มานี่ค่ะ รัดทุ่งเลย วัยรุ่นรัดทุ่งเลยลูก วัยรุ่น โคตรแปลก อ่ะเปลี่ยนคัน หยุดก่อนรัดเข็มขัดก่อนลูกหยุด จับดีๆนะลูก ขอเป้ยจับดีๆนะลูก ไปค่ะตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟ
แม่ไม่หาหนูว่า
โอเคค่ะ อันนี้แบ่งน้องขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เรา ค่ะและนี่แบบว่าก็ขึ้นรถไฟ
อ่า อันนี้ อันนี้เราก็นั่งรถไฟที่เซ็นทรัลใช่ไหมคะลูก รถไฟจิ๋ว
รถไฟจิ๋ว แต่มันไม่
รถไฟจะไปทั่ว
อันนี้แบบไม่ก็จะมาวาดรูปวันนี้นะคะคือวาดรูปอะไรไม่รู้
น่ารักจังเลยค่ะ ปอเป้ยเก็บก่อนค่ะลูกนั่งดูวิวก่อนดิคะ หนูอยากมาไม่ใช่เหรอลูก นี่ดูก่อนดิลูกเดี๋ยวค่อยเล่น เก็บก่อนค่ะ ต่อเป้ยนี่ อันนี้เราก็จะเดิน
เฮ้ยเจออย่างนี้ค่ะ
<laughs> อ่ะเขาจอดหัวลงเหรอ อ๋อเขาเป้ง สนุกไหมคะ
สนุก
แล้วเราจะลงกันถูกไหมอะบอกเปิ้ล
ช้าลงค่ะเดี๋ยวชนคนค่ะว่าคนเยอะ
อืม นี่เราว่ารถไฟน่าจะไม่ มีรถมีตู้ตามหลังเยอะเลย ไปบ๊ายบาย เดี๋ยวรอจอดถึงชานชาลานะคะ